กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบากลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาร่วมกันติดตามคลิปและการร่วมสร้างบารมีกับผมด้วยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสร้างพระสีวลีนะครับแต่ว่าจะให้เพื่อนๆร่วมสร้างกับผมด้วยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวเลยนะครับเพียงแค่ส่งรายชื่อนามสกุลนะฮะมาในคอมเมนต์ของคลิปนี้เท่านั้นนะครับหรือกดไลค์กดแชร์ไปให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะแล้วก็มาเขียนชื่อนามสกุลลงมาในคอมเมนต์และผมจะนำรายชื่อนี้มาเขียนและผมจะบรรจุไว้ในองค์พระสีวลีองค์นี้นะองค์พระสีวลีองค์นี้นะเป็นองค์มหาลาภนะก็คือคิดดูนะว่ามีโอมีข้าวเต็มบาทเลยนะฮะมีโหอุดมสมบูรณ์มีย่ามทุกอย่างเต็มหมดเลยนะฮะทุกอย่างอุดมสมบูรณ์หมดเลยนะฮะดังนั้นพระสีวลีองค์นี้ผมจะนำไปถวายภาคอีสานฮะเพราะว่าเดือนธันวาปลายเดือนธันวาผมจะเดินทางไปถ้ำนาคานาคีนะเพื่อจะไปไหว้องค์พ่อพญานาคราชนะครับองค์แม่แม่นาคราชนะถ้ำนาคานาคีนะเพื่อจะขอโชคขอลาภที่ผมจะสร้างสวนพญานาคที่อยู่แถวๆบ้านผมเนี่ยนะฮะผมไปซื้อที่ดินไว้แถวนี้นะอ่าแถวๆบางกรวยเนี่ยใกล้ๆกับบ้านผมเนี่ยนะฮะ ผมจะสร้างเป็นสวนพญานาคนะครับก็ไปขอพรขอโชคขอลาภก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็อ่าเตรียมตัว อ่าทำภารกิจที่ผมได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้นะครับหลังจากอุปชาอ่าอุปสมบทเสร็จแล้วนะสึกออกมาแล้วก็ค่อยมาทำนะครับดังนั้นครั้งนี้นะเพื่อนๆญาติพี่น้องลุงป้าน้าอากับผมนะฮะได้สร้างบารมีกับผมด้วยนะฮะเพียงแค่ส่งชื่อนามสกุลมานะครับ แล้วก็อ่าผมจะเขียนให้นะส่วนคนบอกว่าหนูอยากจะมาเขียนเองได้ไหมได้ครับก็คือถ้ามาสักลายมือครอบเศียรพระลักษณ์ลงหน้าทองเนี่ยก็มาอธิษฐานต่อองค์พระสีวลีนี้แล้วก็เขียนเอาไว้นะแล้วผมก็จะบรรจุไว้ในองค์พระสีวลีองค์นี้นะครับเพราะองค์พระสีวลีองค์นี้ข้างล่างฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะโปร่งอยู่นะครับผมก็จะบรรจุเอาไว้นะแต่ก่อนที่ผมบรรจุเสร็จแล้วใส่รายชื่อเสร็จแล้วผมจะนำวัตถุมงคลที่เป็นองค์พระสีวลีบรรจุลงไปด้วยนะครับเพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะฮะหลังจากโบกปูนปิดเรียบร้อยแล้วนะผมจะนำมาอธิษฐานจิตสวดมนต์ขอบารมีองค์พระสีวลีให้คนที่มีรายชื่ออยู่ในองค์พระสีวลีนี้นะมีโภคทรัพย์มีโชคลาภนะครับมีความร่ำรวยนะเพราะว่าอานิสงส์ของพระสีวลีนั้นเกี่ยวกับมหาลาภมหาโชคนะไปที่ไหนก็มีคนมีโชคมีลาภทั้งนั้นนะฮะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะดังนั้นทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ผมลุงป้าน้าอาทุกคนนะได้อานิสงส์เหมือนกันหมดเลยนะดังนั้นผมถึงบอกว่าโปรดเมตตากดไลค์กดแชร์ร่วมสร้างบารมีกับผมนะผมไม่เรี่ยรายเงินทองไม่ต้องกลัวนะฮะกดไลค์กดแชร์กับผมร่วมสร้างบารมีกับผมเพื่อจะได้มีบุญร่วมกันนะฮะดังนั้นอ่าเป็นโอกาสอันดีมากนะครับก่อนปีใหม่นะฮะได้สร้างพระสีวลีร่วมกันนะฮะการที่เราบูชาพระสีวลีนี่นะฮะเราจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีคนเมตตารักเราอุปถัมภ์ค้ำชูมีโชคมีลาภแบบปาฏิหาริย์นั่นเองนะดังนั้นก่อนอ่าคนถามว่าองค์พระสีวลีเนี่ยผมนำปัจจัยจากค่าครูที่ทุกคนได้ร่วมมาสักลายมือครอบเศียรพระลักษณ์ฟรีนะแต่มีค่าครูมากกว่าอยู่หนึ่งบาทปัจจัยเนี่ยแหละครับที่ผมจะไปสร้างบุญสร้างพระสร้างอะไรแต่ครั้งนี้นะผมนำมาอ่า เช่าบูชาองค์พระสีวลีองค์นี้นะฮะปัจจัยที่ใส่ค่าครูมาเข้าเสียงพระลักษณ์นะครูมากกว่าอายุหนึ่งบาทผมนำมาบูชาพระสีวลีองค์นี้ดังนั้นคนที่มาครอบเศียรพระลักษณ์ลงหน้าทองหรือสักลายมือนะครับได้อานิสงส์พร้อมกับผมไปด้วยมีโชคลาภโภคทรัพย์หลังจากอันนี้แล้วนะถ้าเกิดค่าครูที่ใส่มามีเงินพอสมควรสมควรอีกผมก็อาจจะไปสร้างพระอะไรต่ออีกนะฮะดังนั้นเป็นการต่อบุญไปเรื่อยๆนะครับคนที่มาสักลายมือเข้าเศียรพระลักษณ์หรือสักลายมือหรืออาบน้ำมนต์อะไรก็ตามเนี่ยที่ใส่ค่าครูมาเนี่ย ผมบอกเลยว่าได้บุญกับผมด้วย เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง YouTube ก็ได้บุญกับผมด้วยเพราะผมก็จะนำอ่าข่าวข่าวพวกนี้มาในโพสต์ใน YouTube แล้วก็จะเขียนรายชื่ออย่างนี้สำหรับคนอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ได้สร้างพระสีวลีองค์นี้กับผมด้วยนะเป็นการสร้างบุญก่อนปีใหม่นั่นเองนะวันนี้ก็บิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบคุณทุกคนนะที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองแชร์ไปให้ญาติพี่น้องได้ร่วมสร้างกับเราด้วยนะฮะโดยที่ไม่เสียเงินสักบาทเดียวเลยนะครับกราบขอบคุณครับ